Og da skal jeg ha ei skriftlig eksamensoppgave.
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบมาพ้อกับสาวสีชมพูคนเก่าคนเดิม
Varer i fjorten dager, skriveoppgave.
นะจ๊ะพี่น้อง มื้อนี้สาวสีชมพูมาอีกเมืองหนึ่ง เป็นเมืองน้อยน้อยอยู่บ่ไกลบ้านหลายพี่
Og så midt inni den der tiende så han bare skal matteeksamen.
น้อง ห่างจากบ้านประมาณ
Og det var nødt til å planlegge, og du er nødt til å
ชั่วโมงกว่าๆขับรถมาพี่ น้องก็คือ
Kan ikke gå til en matteeksamen uten å lese
เป็นการนัด พบสังสรรค์กับญาติพี่น้อง บ่กี่คนดอกจ้ะพี่น้อง
Det var ikke påskedag. Nei, det kommer til å gå til dugnad
แปด คน ก่อนวันนั้นสิเข้าเทศกาลคริสต์มาสก็สิมาพบกันจั่งซี้ทุกปี
her.
มาพ้อกันทุกปี แต่บางปีก็สินัดไปไกลแหน่ไปใกล้แหน่ จั่งปีนี้มีโควิดก็นัดกันอยู่ใกล้ใกล้ก็บ่ไปไกลก็อยู่แถวแถวนี้จ้ะ
Nei, det kan du si, men
มาบ่ไกลบ้านหลายปานใดพี่น้อง นี่ล่ะ สาวสีชมพูตื่นแล้วมื้อนี้สิกลับแล้วมาฮอดแต่มื้อวานนี้กินข้าวกันเมื่อคืนนี้แล้วก็กินอาหารเช้าเสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็ประมาณเวลาเที่ยงกว่ารอเช็กเอาต์พี่น้องคนมันเช็กเอาต์หลายอยู่ก็เลยนั่งรอเช็กเอาต์กันก่อนแล้วก็สิกลับบ้านจ้ะ ก็เลยออกไปถ่ายรูปท่าเมื่อกี้นี่มือก็เลย
Har åtte i år, for åtte år igjen, ja.
<laughs> หนาวมือชามาเลยพี่น้อง
Så men nei, det går
สาวสีชมพูก็เก็บภาพบรรยากาศอยู่โรงแรมเมืองน้อยน้อยให้พี่ให้น้องเบิ่ง เดี๋ยว อั่น ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบรรยากาศของโรงแรมน้อยน้อยบ่น่าเชื่อว่าเมืองน้อยน้อยสิมีโรงแรมที่ค่อนข้างจัดได้ดีน่ารัก แล้วก็
Det verste skoleåret.
บริการอาหารการบริการระดับห้าดาวเลยจ้ะพี่ น้อง เป็นอีกแห่งหนึ่งที่สาวชมพูแนะนำทุกๆคนมาเด้อจ้ะ
Men bare fem halvår igjen.
มื้อนี้สาวชมพูขอลาไปแล้วเด้อพี่น้อง ไปเบิ่ง อั่น ภาพบรรยากาศกัน สวัสดีค่ะ ทางโรงแรมก็ยังมีด้านตึกด้านนี้อีกตึกหนึ่งเด้อจ้ะ ตรงนี้ทำเป็นพิพิธภัณฑ์ สามารถเข้าไปชมได้ เข้า reception โอ้ย พู้นน่ะ ถึงบ้านเขาเจ้าเป็นน้ำแข็งแล้วพี่น้อง หิมะบ่ได้ตกแม่แม่คะนิ้ง นี่จ้ะเบิ่งแม่คะนิ้งพี่น้องเอ๋ย เป็นแม่คะนิ้งเนาะ นี่ล่ะจ้ะ ที่เห็นขาวขาวทางออกไปทะเลไปหยังนี่เป็นแม่คะนิ้ง ยอดหญ้าจ้ะยอดหญ้า นี่ยอดหญ้าเป็นแม่คะนิ้งหมดเลย คะนิ้ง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  พู้นพี่น้องอยู่อั่นทางยื่นออกไปทางทะเลหม้องจอดเรือมีคนตกปลาอยู่คนหนึ่ง โอ้ย หย่อนบทเทียอันหย่อนเบ็ดเที่ยเดียวก็เซาตกแล้วพี่น้องกลับเข้ามาแล้ว ตกน้อยแท้ตกเที่ยเดียวเข้ามาแล้วคือสิหนาวแรงคือใดบุนี่พี่น้องเอ้ย
ไผมาพักอยู่นี่โรงแรมก็สิมีเบ็ดตกปลาให้ยืมไปตกปลาได้เลยจ้ะอยู่หน้าโรงแรม โอ้ยเป็นน้ำแข็งเบิดจ้ะอยู่ตรงระเบียงด้านหน้า นี่คือระเบียงด้านหน้าโรงแรมทั้งหมดเลยจ้ะ โอ้ย ขาวๆนี่เป็นน้ำแข็งเลยจ้ะเด้อ เป็นน้ำแข็งทั้งหมดเลย มื่นบ่พี่น้อง โอ้ยย้านมื่นบ่กล้าย่างไปเด้อเนี่ยพี่น้อง ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเอานิดหน่อยซ่าๆเดี๋ยวจะลื่น นี่คือ ด้านหน้าของโรงแรมจ้ะ มันจะเป็นสองตึกชั้นบนจะเป็นสะพานเชื่อมมาได้ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเวลาห้องจัดเลี้ยง ห้องอาหาร รีเซปชัน เป็นเมืองเล็กๆพี่น้อง แต่การจัดตกแต่งห้องโรงแรมได้ เฮ็ดได้ดีพี่น้อง สะอาดสะอ้าน มีอยู่สามสิบกว่าห้อง นี่จ้ะ โอ้ยพู้นน่ะพี่น้องต้นไม้ก็เป็นอั่น น้ำแข็งแม่คะนิ้งเนาะพี่น้องเนาะพู้นน่ะขาวๆ สาวสีชมพูสิย่างไปนี่มันสิมื่นบ่เดี๋ยวสาวสีชมพูสิพาย่างออกไปเบิ่งจักหน่อยพี่น้อง เราไปดูกันสักหน่อยสิ ชูด เดี๋ยวสิพาย่างออกไปพี่น้องมื่นบ่ป๊าป๊า check your school เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียว กลัวรื่น กลัวรื่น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  ค่อยๆย่างพี่น้องสาวชมพู่ย้านสาวชมพู่มื่น นี่ล่ะมื้อคืนนี้สาวสีชมพูมาสาวสีชมพูเห็นอั่น ค่ำสี่โมงห้าโมงแลงแหมมีคนพากันมาอั่น แก้ผ้าโดดลงน้ำสาวชมพู่งึดหลายสามคน มีเรือให้พายได้พี่น้อง อู้ยหนาวหนาวมือเย็นแล้วลืมเอาถุงมือออกมา ที่เห็นอยู่พื้นนี่บ่แม่นหิมะตกเดะพี่น้องเป็นน้ำแข็ง น้ำค้างตกลงมาแล้วเป็นน้ำแข็ง อ้ายหนาว นี่ล่ะจ้ะพี่น้องโรงแรม เป็นเมืองเล็กๆ เมืองน้อยๆอีหลีอยู่ในหุบเขาพี่น้องชื่อ แองวิกา แองวิกา อังวิกา แองวิกัมรา ฮอมเดนสเตชโฮเทล นะพี่น้องเป็นเมืองเล็กๆแต่โรงแรม ดีโอเคเลย อยู่ในหุบเขา น้องแมวหนึ่งตัวไม่หนาวเหรอเนี่ย น้องแมวไม่หนาวเหรอน้องแมว
เป็นหนึ่งโรงแรมในเมืองน้อยๆพี่น้องที่น่าสนใจมีความน่าสนใจที่น่าจะมาพักผ่อนสำหรับคนต้องการมาพักผ่อนเนาะ มาอยู่นี่ก็คือ ได้พักผ่อนอยู่ในโรงแรมเลยอะพี่น้องก็คือ บ่มีร้านอาหารข้างนอกเนาะมันเป็นเมืองน้อยๆมันมีร้านขายของอยู่แค่ร้านเดียวพี่น้องเป็นอั่นบูติกอยู่แค่ร้านเดียวส่ำนั้น บรรยากาศรอบๆร่มรื่นพี่น้องก็มาใช้ชีวิตอยู่โรงแรมเนาะพายเรือตกปลาหรือว่า มีอั่นเรือมีเรือให้เช่าไปนำพี่น้องไปเช่าออกตกปลาอิหยังจั่งซี้จ้ะ อาหารการกินในโรงแรมก็ แซ่บพี่น้องใช้ได้ คันมาซัมเมอร์มันก็สิดีแหน่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะก็สิได้มีกิจกรรมให้เฮ็ดได้หลายมันสิบ่หนาวคัก แต่ว่าห่างจากบ้านสาวชมพูชั่วโมงกว่าเองแต่ว่าทางนี้แล้วโอ๊ยหนาวจนน้ำค้างตกเป็นน้ำแข็งเป็นแม่คะนิ้งเบิดเนาะบัด
อืมเหมียวหนาวบ่เป็นติ
Men det var den tjuenitten-modellen. Det er når du, hvis du, når du parkerer nå, for eksempel, og kjører inn i parkeringa, så kan du trykke på kamera. Så får du se bilen ovenfra. Så ser du stripa.
Ja, den er klar. Den kommer ikke så folk kan oppfatte at den klar.
Så på det.
Men jeg så det var
ออกไปข้างนอกมาพี่น้องหนาวหนาว
det var
ตอนนี้มาผิงไฟอยู่ตรง
Ja, det var samme.
หน้า reception ล็อบบี้อะพี่น้อง
Ja, ja.
มือชา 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 ออกไปถ่ายรูปอยู่ตรงหน้าท่าเรือมามือชาเลย จ้ะ
Ja, vi har nå det, vet du, men jeg tar, lurer på å ta meg uka ekstra, for jeg faen jeg, jeg skal ha.